เพลย์เกม gongza ครับ อีกหนึ่งตัวที่ buff มาแล้วคนก็ไม่ค่อยเล่นเหมือนเดิมอะจริงตัวเนี้ย สวัสดีครับชาวเดสเกมเมอร์ท่านอยู่ผม gongza ครับไม่ใช่ในเกม Overwatch สองกันอีกแล้ว วันนี้จะพูดถึงตัว damage ตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นตัว damage ที่ถูก buff ขึ้นมา แต่ก็ไม่ได้ฮอตฮิตหรือว่าคนมันก็ยังเล่นไม่ได้เยอะ แล้วก็เป็นตัวที่เล่นไม่ได้ครบทุกด่านด้วยนะครับจะเป็นตัวอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยผม Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่าน เติมไวได้ทันใจ มีโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ทุกๆ เดือน มีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรร ไม่ว่าจะเป็นเกม พี ซี หรือว่าเกมในมือถือ ก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบาย มีหลายช่องทางในการชำระเงิน ไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยาก หากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับ สามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผม ฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับ โดยส่งตัวละครตัวนี้นะครับ เป็นตัว damage ที่เรียกได้ว่าเป็น main ของผมแรกๆนะ คือเป็นตัวละครที่ผมซื้อปืนทองตัวแรกด้วยซ้ำก็ได้เป็นในส่วนของ Reaper อะเป็นอีกหนึ่งตัว damage ที่เรียกได้ว่ามีการ buff ขึ้นมาใน patch ล่าสุดที่มีการ ultimate เก็บไว้ขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์แต่ก็นั่นแหละครับ Reaper อย่างที่ผมบอกในภาคสองอ่ะมันไม่ใช่ตัวละครที่เล่นง่ายเหมือนในภาคหนึ่งแล้วที่คือภาคหนึ่งมันมีแท้งเยอะไงการหยิบ Reaper มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีเพราะว่าเราสามารถวัดกับแท้งได้อะไรเงี้ยคือมันเป็นตัวที่สามารถสู้กับแท้งได้ตัวตัวแต่ว่าแท้งในภาคสองเนี่ยมันไม่ได้มาเอามาวัดกับ damage ล้วนๆแล้วหรือว่าป้องกันทีมล้วนๆแล้วมันก็แล้วแต่คนบางคนก็จะเน้นได้เน้นป้องกันอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าในส่วนของหน้าที่ Reaper คือถามว่ามันยังยิงได้อยู่ไหมมันก็ยิงได้เหมือนเดิมแหละแต่แค่ว่ามันอาจจะไม่ได้ครบเครื่องทุกตำแหน่งเพราะว่า Reaper เจอตัวยิงไกลๆก็บอกเลยว่าแห้งนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับด่านด้วยบางด่าน Reaper ก็เก่งหรือว่าเล่นในส่วนของ comp ไหนบางด่านเออบาง comp Reaper ก็เก่งนะครับโอโอเคเราไปลองเข้าเกมมาดูว่ายังเล่นอยู่ไหมในส่วน Reaper ครับ ยามิไลท์แอปไลท์ gen ใหม่ที่จะทำให้คุณเพลินได้ทุกวัน เพลินไปกับฟังก์ชันสุดว้าวและ วี เจ หลากหลายสไตล์สุดน่ารักครับสามารถโหลดฟรีได้เลยนะครับผ่านทาง App Store และ Google Play ครับและตอนนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาแพลตฟอร์ม live stream นะครับสำหรับสร้างรายได้ทางยามิไลท์เปิดรับสมัคร วี เจ อยู่นะครับถ้าเกิดสนใจนะครับสามารถ add ไปได้ที่ ไลน์ แอท ยามิไลท์ ดอท ออฟฟิเชียล ครับและสามารถเข้าไปดูรายละเอียดผ่านทาง Facebook ยามิไลท์ Thailand ได้เลยนะครับผมมาครับผมเข้าเกมกันมาแล้วครับกับ Reaper นะครับก็อย่างที่ผมบอกมันเป็นตัวละครที่ณตอนนี้มัน ถ้า comp ไม่ตรงหรือว่า comp ไม่ดีจริงๆอ่ะเล่นยากมากนะครับคือเป็นตัวที่ตัวนี้ต้องมีทีมที่ดีๆเลยอ่ะคือเล่นแบบตามใจเล่นเงี้ยคือมันแพ้ทางหลายตัวมากครับแล้วตอนนี้คือต้องบอกว่า Reaper ตัวละครที่สู้ระยะไกลไม่ได้เลยอันนี้คือมันมันโดนจำกัดอยู่แล้วหน้าที่ของเขาคือระยะใกล้ ซึ่งณตอนนี้มันอาจจะไม่ได้ดีในขนาดนั้นแหละเพราะว่าเจอตัวระยะไกลยิงคือกว่าจะเข้าไปถึงฮะใครที่เขายิงแม่นจริงก็ตายฮะโอ้แต่เจอลิงอย่างนี้ก็พอสู้ได้อยู่ ฟาลาด้วยละฮะโอ้โห เจอคู่ปรับซะแล้ว คิริโกะจะตาย อ่ะเอาเมอร์ซี่เอาเอาก็ดี โอ้คุณนายคมๆไปดิฮะโดนผมเนี่ยแหละฮะ ยิงใครดี ยิงใครดีตอนนี้ เออ เมจจะยิงจนเมจจะมาน่ะ จะตายน่ะ มา มีเมจแล้วมีเมจแล้วได้เลยละกันจะได้จบครับมา ระยะนี้ <laughs> เอาจนได้อะ เออคือมันเป็นตัวละครที่ถ้าสู้แบบคลุกวงในเป็นหลักอะอ่ะ Reaper ดี แต่ถ้าเจอแบบเนี่ยคือด้วยความที่มันเป็น point ตรงนี้ใช่ป่ะเราต้องสู้กันข้างในละเราพอสู้ได้เว้ยแต่ถ้าแบบ เป็น payload เป็นอะไรอย่างเงี้ยบางจังหวะคือไม่ได้สู้ใน payload จริงอะเขาแค่หาเวอร์ชันดีๆฮะมาสู้กับเรา แล้วก็เล่นได้แค่แบบบางด่านจริงๆฮะอย่างด่านเนี้ยอ้าวถามเล่นได้ไหมโอเคเล่นได้เพราะว่ามันต้องสู้กันจุดตรงกลางไงฮะเพราะด่านมันค่อนข้างแคบนะ อืมว่าไง สวยมาก มีคนไม่บินอย่างนี้ชอบเลยฮะ ชอบเลยครับมีคนไม่บินอย่างนี้ อุ้ยอุ้ย ชุบป่ะชุบป่ะ ไม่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  อนาเลชั่นป่ะ หนีไปแล้วฮะโอเค เนี่ยมันต้องสู้ระยะนี้จริงๆนะ <laughs> ระยะ ไกลกว่านี้คือผมแห้งฮะเนี่ยอย่างตอนนี้ฟาราจะมี rocket barrage แล้วเอ้า ซิมว่ะ ซิมก็สู้ลำบากอยู่ ถ้าเขาแบบจี่แม่นจริงๆนะเกมเขาแม่นจริง ตายไปฮะสวยอยู่ โอเคครับ ฟาราฟาราไม่บินเหรอฟาราไม่บินก็ดีดิครับยิงสบายฮะโอเค เพื่อดันอยู่เพื่อดันอยู่ เนี่ยทีมต้องดันอย่างเงี้ยถึงจะสู้ได้โอเค ตาย very good เฮ้ยก็โอเคใช้ได้ทีมดันนะช่วยกันดัน <laughs> โอเคเนี่ยเราระยะประชิดเราสู้ได้แต่ถ้าฝั่งตรงข้ามมีระยะไกลนะเศร้าฮะเจอแบบแอดเจออะไรอย่างเงี้ยแคสซิดี้อย่างเงี้ยแม่นๆนะเศร้าฮะเมลมาละ ตอนจังหวะสวยมาแล้วกันฮะ อุ้ย มาป่ะไททูคอไวเซอร์มาแล้วฮะ overtime มา ตรงนี้ขึ้นไม่ได้เราขึ้นบนก่อนแล้วกัน โอเคฮะมาจบไปแล้วกัน โอเค <laughs> เออบทจะบทจะได้ตรงนี้ก็ได้แล้วฮะโอเคเรียบร้อย พอยแรกครับ โอเคอ้าวฝั่งเราออกจากเกมเลยเหรอ เฮ้ย ทำไมครับเนี่ย เรายิงเรายิงไม่ดีใช่ไหม <laughs> อะไรวะเนี่ย ไปลุยกันต่อแต่ผมบอกด่านนี้เล่นได้ฮะมันแคบ <laughs> ด่านกว้างมาเศร้าฮะอืมก็เรียกว่าเป็นอีกตัวที่เอาไว้เล่นพวกด่าน control ได้สนุกแล้วกัน แต่ถ้าด่านอื่นก็ ต้องมี comp ดีๆนะครับ โซเจอร์มา โอเค ตาย โอเค สวยอ่าเราหลับลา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 หลับรอดไหมในสามสองหนึ่งโอเครอดอยู่ขอบคุณมากครับเพื่อนขอบคุณที่มาช่วยครับ สวัสดีครับมานา ถอยก่อนถอยก่อน ผมไม่มีครับผมไม่มีโอเคสวดสวดยอด โอ๊ย <laughs> มาหลับพอดีนะเห็นแล้วเขาจะหลับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับที่เรียก ที่ฟื้นขึ้นมาให้ตื่นสวย โซเจอร์โซเจอร์ที่ซิก อ่าโอเค โอเค ลงมาสวยๆยิงก่อนละยิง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 โอเค อีกซ้ายค้างครับ drop ลงสวยๆ ไปไหน ไปไหน <laughs> เบรจะมาละ น่าจะได้อีกไฟหนึ่ง มาตรงนี้แล้วปะ ได้เลยแล้วกันนะ โอเคฮะสวยอยู่ โอ้ อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็ถือว่าได้ซับสองตัวนะครับอืม นะด่านมันแคบจริงๆผมกล้าพูดเลย ถ้าด่านกว้างๆนะเล่นไม่ได้แบบนี้หรอก <laughs> อันนี้ด่านแบบ position มันแบบมันบังคับแล้วคุณต้องมาทางทางนี้อะไรเงี้ยมันทำให้แบบเออคุณก็ต้องโดนเดินมาโดนยิงอ่ะ โอเคครับ greeting ครับ แล้วก็เป็นตัวที่มีฮิลเนาะอ้าว warp ทำไมเนี่ยฮิลตัวเองได้อ่าเป็นหนึ่งสิ่งที่ดีซึ่งมันก็แลกมากับการที่คุณต้องเข้าระยะใกล้แหละ อ้าวอ้าวแล้วเขาโดดมาทำไมอ่ะ จะตายน่ะสวย ไดติคอลวอยเซอร์ฮะ อ่ายิงยิงอ่ายิงพังสวย น่าจะไฟสุดท้ายละ ยิงครับยิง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 ตูมาป้าบครับ มาเลยเพื่อนๆมาเลยเพื่อนๆ วับวับวับโชว์วับโชว์ เขาเล่นห้องเหรอห้องเล็กเนี่ยโอ้โหยิ้มเลยห้องเล่นห้องเนี้ยผมชอบเลย อุ้ยอ้าว <laughs> โดน hook เฉยเลย เอออ่ะแล้วเพื่อนเราเก็บหมดปะเนี่ยอ้าวมีคนเข้า point Reaper เข้า point เดนบาซัมมา ไม่ได้เดนบาซัมอ่ะเรียบร้อยน่าจะชนะแล้วปะ อ่าใช่ครับโอเค <laughs> เออดันไปไกลเกินก็ไม่ดีนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับแต่ก็นั่นแหละด่านมันแคบครับมันเลยทำให้ Reaper มีประสิทธิภาพพอสมควรใน map นี้นะครับผม เพลย์เกม gongza ครับอีกหนึ่งตัวที่ buff มาแล้วคนก็ไม่ค่อยเล่นเหมือนเดิมอ่ะจริงๆตัวเนี้ย นะอย่างช็อตนี้คือฟาราไม่บินด้วยนะเราก็ยิงสนุกสนานเลยแล้วเป็นช็อตที่เรา last shot ด้วยนะ อนาเลชั่นบอกเพื่อนบอกตึงๆผมไม่ตึงอะผมยิงผมยิงตึงๆนะฮะสุดยอดครับผม <laughs> มาลุยกันต่อครับรอบนี้มาเล่นในส่วนของโหมด Push กันบ้างอ่าโหมด Push ก็เล่นได้เล่นได้เลยนะครับโหมด Push โหมด Control เนี่ยค่อนข้างเหมาะแต่โหมดอื่นเล่นได้ไหมเล่นได้เหมือนกันแต่ก็นั่นแหละฮะผมเล่นแล้วบอกเลยว่าผมตาย <laughs> มันกว้างครับไอ้อย่างไหนก็กว้างนะเออด่านไหนกว้างๆหรือมีที่เล่นไกลๆเนี่ย แล้วเจอคนยิงแม่นๆนะบอกเลยว่าเศร้าฮะแป๊บเดียวเราตายครับโอเค <laughs> ยังไม่ทันถึงไหนเห็นไหม เนี่ยคือเราต้องเข้าระยะประชิดเว้ยแล้วเราก็ต้องเดินเดินไปแล้วเราก็โดนอัดเพราะว่านั่นแหละฮะเราต้องยิงระยะใกล้ อย่างแอดเงี้ย คือรักษา position อยู่ไกลๆยิงไปเลย มีที่ยิงอยู่แล้ว แต่ Reaper ไม่ใช่ฮะคุณต้องเข้าไปใกล้ คุณถึงทำ damage ได้ อย่างเดียว <laughs> มันเป็นอะไรที่แบบบังคับอะว่าคุณต้องแบบเข้าไปใกล้จริงๆอะถ้าคุณไม่เข้าใกล้คุณก็ไม่สามารถทำ damage ได้เว้ย โอ้ โอ้แล้วโดนอย่างนี้ไม่รอดละครับแต่พอไปรอบเนี้ยอะยิงไม่ได้เลยอะเข้าใกล้ไม่ได้คือเข้าใกล้โดน ฝั่งนู้นก็มีคนยิงใกล้เหมือนกันพอจะเข้าใกล้เราก็ตายโอ้แล้วป้อมยิง เอา ฝั่งนู้นยิงมาอีก เนี่ย <laughs> ยิงไม่ได้เลย เรื่องนี้คือยิงบ่ได้เลย เนี่ยเดี๋ยวมันยิงต่อๆอ่ะนะยิงต่อๆไปนะ โอเคฮะเพิ่มหมุน boost damage ใช่ปะ โอเคครับ สวยอยู่ boost ไปไหนอะ คิสุนิรัตน์ไปไหนน่ะ อันนา ตายโอเคสวย โอเคฮะอ้อมกระจายฮะ <laughs> เนี่ยคือมันต้องแบบอ้อมไปอ้อมมาอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากครับมันเป็นตัวที่แบบยืนวัดกันตรงๆเงี้ยแล้วถ้าศัตรูเล็งมาหาเราคนเดียวเราตายแน่นอนเพราะว่านั่นแหละเราสู้ต้องเราสู้ระยะใกล้อย่างเดียวระยะไกลเราสู้ไม่ได้ แต่เมเราจะมาละ ก็น่าจะได้จังหวะสวยๆอยู่ มาดูว่าจะได้สวยๆไหมนะเป็นหนึ่งตัวที่คิวหรือเกมกันเยอะครับอืมหรือกด ultimate แล้วก็ได้ play the game อะไรอย่างเงี้ยเยอะ Reaper เหมือนกันเหรอ งั้นยิงธรรมดาก็ได้ฮะอย่างเงี้ย ธรรมดาก็ได้ฮะเอา Reaper มา ได้เลยแล้วกันไหนๆก็มาแล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะว่าไม่ได้ใช้นะฮะโอเค ใช้หน่อยใช้หน่อย Reaper เหรอ ไอ้ Reaper เหรอครับ โอเคได้ point ยังยังได้ lead เฉยๆ โอ้ถอยก่อนถอยก่อน รอก่อนรอก่อน กับต้นเซิร์กว่ะ โอเคเราล่องเราล่องหนเหมือนล่องหนแหละ เอาซับก่อนดิเอาซับก่อนเอาซับก่อนเพื่อนโอ้โห ตายโหเลือดเหลือนิดเดียว อันนาว่ะโอ้แล้วผม warp มารอดป่ะรอดด้วย โอเคต้องวิ่งไปวิ่งมาอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องมาเก็บเลือดด้วยนะฮะเป็นหนึ่งสิ่งสำคัญมาก <laughs> โดนแบลติกเนตตายครับ โอเคไปดันกันต่อเล่นลำบากลำบาก ถ้าแบบเราเล่นแบบแคสซิดี้เล่นเซอร์เจนเล่นโซเจอร์เล่นแอนเนี่ยรู้สึกว่าเล่นดีกว่านี้เยอะเอง <laughs> เพราะว่ามันแบบมันมีมุมให้ยิงเยอะไง อย่างเนี้ยคือเราต้องเข้าใกล้อ่ะเออแต่ก็นั่นแหละมันเป็นตัวที่แบบไม่รู้ดิ Reaper เหรอครับไม่เอาดิครับไม่เอาดิครับไปเลยครับ ลงมาไม่วัดกันเหรอเพื่อนไม่วัดกันเหรอเพื่อน อ่าแล้วอะไรเอ้า เอ้า อะไรวะน่ะทำไม เอ็กโคเหรอ ขอบคุณมากครับเพื่อนฮิวดีเพื่อนฮิวดี มาฟิวดีพลอยมาโอ้โหแล้วไม่รอดแล้วสภาพนี้เอาอะไรไปรอดฮะ very good ครับดันกันต่อ Reaper ไม่ตายเหรอ มีเอโคเอโคน่ามาก๊อปเราแน่ๆเลย แต่ damage ของ Reaper นี่ก็ยอมรับเป็น damage ที่แรงมากนะ ในแบบวินาทีอะไรเงี้ยหน่วย damage ต่อวินาทีคือค่อนข้างแรง ไม่เอาเพื่อนไม่เอา มาเลยครับวัดกันป่ะ เออมันมันบูลงมาอย่างนี้ชอบเลยฮะอย่างนี้รออยู่เลย ใช้ ultimate ไปแล้วอย่างนี้ผมชอบเลยฮะ เออยิง ไม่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  เออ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  โอเคสู้อยู่สู้อยู่ ก็ผมแน่ๆเลยโอ้ไม่เอาไม่เอา อูซิกมาเหรอ โอ้ เวทฟอร์มาเลื่อนเหลือสามแล้วไม่น่ารอดฮะปลายกระสุนก็ตายแล้ว <coughs> เรามาสู้กันให้เต็มที่แต่รู้สึกว่าเล่นตัวนี้ก็เหนื่อยจริงๆนะคือแบบ <laughs> ต้องเข้าอ่ะต้องเข้าระยะไกลแล้วโดนแบบ damage สวนทีด้วยความที่ tank damage มันแรงขึ้นด้วยแหละแบบ damage อะไรเงี้ย movement ต่างๆมันดีขึ้นนะมันเป็นตัวแท้งที่มี damage ขึ้นไงเออมันเหมือนสมัยก่อนที่แบบแท้งมาเน้นยืนกันแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แบบนั้นแล้วนะบ๊อบว่ะอ๋อแล้ววายมัวแต่สนใจผมฮะเอาเรียกว่าหลอกล่อ โอเค อืม <laughs> หลอกล่อ เพื่อนชุบหลิงอัดหน้าอย่างนี้เหรอ ก็ดี มาดิอืมแค้นแค้น ไม่รอดหรอก รอดด้วยเหรอ ว้าวซุปเปอร์ข้างบนสวัสดีครับ ถอยก่อนครับไม่รีบฮะไม่รีบไม่รีบ เอาแบบ confirm ว่า kill แน่นอนดีกว่าแล้วอันนาจะรอดไหมนะ แต่ได้ว่าเอาโดนเต็มหน้าเลยครับแล้วก๊อปใครวะน่ะ ก๊อปใครอ่ะ อ๋อไปละ ได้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 ไปดิได้ได้ สมชื่อเลยได้ได้ได้ไหมล่ะเพื่อนโอเค โอเค นั่นพุทธวัด โอ้ยผมกำลังไอ้นี่อยู่เลย ต้องเก็บคิวตรงนี้ก่อนละเออเก็บคิวไม่ทัน ของนูคิโซเนรัตด้วยอ่ะโอ้งั้นก็ปล่อยเลยครับไม่มีเหตุจำเป็นต้องไปสู้แล้ว ค่อนข้างไกลเลยล่ะ โอเคเรามากับเพื่อนก่อนมา สู้ๆไปแล้วด้วย อ้าวอ้าวลืมไปว่าเวทฟอร์มหมดนะเมื่อกี้นึกว่ายังเหลือมันกูได้สองวิโอ้ถ้าเมื่อกี้ได้แล้วลงมาสวยเลยแต่เอาไพโดนได้ได้เอาแล้วพี่มาได้อ่ะฮะ วัด เออโอเค นี่อะไรเนี่ยอ้าวสวัสดีครับเพื่อน เออดีป่ะดีป่ะเออ ดีป่ะดีป่ะชิลไหมดูเป็นคนชิลนะโอเค เออตายโอเค <laughs> คิดอะไรทำอะไรเมื่อกี้เออถามตัวเองเหมือนกันนะลองลองไง ให้ดูว่ามันก็ไม่ได้ใช้ได้ตลอดนะครับบางจังหวะใช้ไม่ได้จริงก็คือไม่ได้เลย หนีง่ายฮะณตอนนี้นะถ้าแบบไม่ลงไปกลางวงแล้วศัตรู skill หมดจริงๆอ่ะก็คือ kill ได้ง่ายมากหนีได้ง่ายมากแต่อย่างเงี้ย ดูจังหวะแบบถ้าศัตรูแบบใช้ซูซูไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยไปแล้วก็ยิงมาเลยครับนะ โอ้แล้วโดนโดนไอ้นี่มาอีกเล่าเลยแล้วเราเกิดอย่างไกล ว้าไปครับ นี่มีทางเชื่อมอยู่ตรงกลาง ก็ไวขึ้นไหมล่ะนิดนึงแล้วกันมีตัวอยู่นี้เพื่อน ระวังระวัง hero never die มาครับวอลคิรี ตายพอดีไม่ต้องชุบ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 รู้เลยชุบนะรู้รู้ มันเอามันเอามาแฮกหนูของเราเหรอ มา มาวัดกันไปดิมาคิโซเนรัสเลยเหรออ๋อ อ่าเปลี่ยนฟองก่อนโอเคลงพื้นฟรี นัดเดียว ไมฟิลมาแล้ว deploy แต่เพื่อนฝั่งนู้นก็เข้าไม่ได้แล้วเราต้องชนนั่นแหละให้มันไปโดนมันไม่โดนอีก <laughs> เออเว้ยไม่โดนว่ะ เราเกิดไกลด้วยเรากำลังเดินไปฮะ เพื่อนบอกว่าคู่มากกว่าไหม โอเคมาละอ๋อน่าจะรอเมอร์ซี่ครับอันนี้เราจะมาละ หาจังหวะสวยๆ ซึ่งมันก็ยากอยู่ สามสิบวิครับ เมดเรามี ต้องรอฝั่งนู้นดูดก่อนอะ ถ้าไม่ดูดผมปล่อยไปเลยก็คงโดนดูดดูดหมดนะ โอเคครับมา โอ้แล้ว อี เอ็ม พี มาได้ๆต่อด้วย เอ่อไม่น่าไม่น่าไหว กลับไปก่อน โอ้กลับก่อนฮะ เอาก่อนเอาก่อน ได้ปะ สี่เมตรสามเมตรได้อยู่ได้อยู่ได้อีกไฟหนึ่งอะ ถ้าเราสู้ไหวอะนะ โอเคมา ยิงสู้ป่ะ ได้อยู่ Reaper จะตาย สวย ไม่ต้องชุบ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 รู้ว่าจะชุบตายหมดโอเค team kill ครับอืมก็โอเค นะครับอันนี้ด่านใกล้ด่านแคบๆ Reaper เล่นได้ถ้าด่านไกลเล่นยากครับอืมก็สนุกมันก็เป็นตัวเล่นสนุกแต่นั่นแหละฮะมันก็เล่นยากพอสมควร โอเคประมาณนี้กันครับสำหรับ Reaper ครับก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งตัวที่เล่นได้ไหมก็เล่นได้ในด่านแคบๆแต่ในด่านไกลๆก็ยังเป็นตัวที่ไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับคือถ้าเนี่ยผมให้มาดูอ่ะคือเป็นด่านแคบๆเว้ย Reaper เลยดูมีประสิทธิภาพมากแต่ถ้าไปเล่นแบบด่านกว้างๆหรือมีตัว hitscan แม่นๆเนี่ย Reaper เป็นตัวที่โดนยิงได้ง่ายมากดังนั้นต้องเล่น comp ที่เหมาะสมกับ Reaper จริงๆไม่งั้นเล่นลำบากจริงๆแต่ก็โอเค ก็พอเข้าใจได้นะครับเลยต้อง buff นะโอเคประมาณนี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ